ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาผักและผลไม้นะครับ ประจำวันที่ 14 ตุลาคม 2563 เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เริ่มต้นด้วยที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 18 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 110 บาท ราคาลดลง 10 บาทครับ กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 12 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาทครับ ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 24 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 22 บาท ราคาลดลง 4 บาทครับ ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 22 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 55 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 90 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 28 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 12 บาทครับ มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 22 บาท ราคาลดลง 2 บาทครับ มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 65 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 65 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 22 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาทครับ มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 8 บาทครับ มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 35 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 20 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 8 บาทครับ มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 7 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 6 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 90 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 24 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 4 บาทครับ คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 28 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 22 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 8 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาทครับ ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 45 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ 23 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 23 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละ 62 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 62 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 180 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 180 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ1บาท80 สตางค์ เทียบกับก่อนหน้านี้ 2 บาท ราคาลดลง 20 สตางค์ครับ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ 70 สตางค์ เทียบกับก่อนหน้านี้ 80 สตางค์ ราคาลดลง 10 สตางค์ครับ ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 30 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 30 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 40 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 20 บาทครับ ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 80 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 45 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 65 บาท ราคาลดลง 5 บาทครับ พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 85 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 80 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 170 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 160 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาทครับ พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 35 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 40 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 35 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาทครับ สตอวันนี้ร้อยละ 550 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 600 บาท ราคาลดลง 50 บาทครับ กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ 30 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 21 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาทครับ สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ 420 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 420 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สาลี่หยกวันนี้กล่องละ 650 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 650 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ สาลี่หิมะวันนี้กล่องละ 550 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 550 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ 320 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 320 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ องุ่นแดงไข่ปลาวันนี้กล่องละ 250 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 250 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ 13 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 13 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ 13 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 13 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 26 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 8 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มเขียวหวานเบอร์ 0 วันนี้กิโลกรัมละ 32 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 32 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มโชกุนเบอร์ 7 วันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ 5 วันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ 60 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ มาวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของมะระจีนนะครับ โดยเอาข้อมูลขายส่งเนี่ยมาจากตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เก็บข้อมูลย้อนหลังไปประมาณสัก 1 ปี ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาปีที่แล้วถึงปัจจุบันวันที่ 14 ตุลานะครับ สังเกตราคาของมะระจีนเนี่ยครับ ราคาต่ำสุดเคย ไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาทนะครับ ราคาสูงสุดของมะระจีนเนี่ยไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาท ส่วนราคาปัจจุบันของมะระจีนเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 20 บาทนะครับ จากกราฟเนี่ยสังเกตได้ว่าราคาค่อนข้างจะลงมาใน ราคาที่ต่ำนะครับ ตอนนี้กำลังจะ เด้งขึ้นสูงขึ้นนะครับ คาดว่าจากจุดราคาณปัจจุบันเนี่ยไปหาสูงสุดเนี่ยคาดว่าราคาน่าจะ ยังไปได้อยู่นะครับ ยังทำราคาได้อยู่ ส่วนถ้าจะลงก็เต็มที่ก็ประมาณนี้ครับ 12 บาท 15 บาท 14 บาทเนี่ยครับ พอสังเกตคือราคามันลงมาแถวเนี้ย เนี่ยมันก็เด้งขึ้นเลยครับ ถ้ามีแนวโน้มแล้วเนี่ยแนวโน้มน่าจะ ยังขึ้นสูงได้นะครับ ราคาของมะระจีนเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้มัน ช่วงพายุเข้าน้ำท่วมเลยนะครับทำให้ผลผลิตออกมาน้อยทำให้ราคามันเพิ่มสูงขึ้น และอีกอย่างที่สำคัญอาจจะเป็นไปได้ก็คือช่วงนี้ใกล้จะ เทศกาลกินเจนะครับ ผัก ผลไม้ต่างๆ น่าจะขายดีเป็นพิเศษทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ แต่อย่างว่านะครับเราจะมาฟันธงไม่ได้นะครับ ว่าจะขึ้นจะลงนะครับ เพียงแต่ว่าเราเอาราคาพวกนี้มาวิเคราะห์พิจารณาได้ว่าช่วงไหนราคาของผลผลิตเราอยู่ในช่วงไหนของวัฏจักรไปแล้วนะครับ เพราะทุกอย่างมันเป็นตามกลไกตลาดนะครับ เวลาเราอยู่กับไร่กับนากับสวนเนี่ยครับ บางทีเราไม่มีเวลามาดูข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยเราจะนำมาเสนอท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ